ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
อันนี้เป็นห้องพระครับห้องพระที่บ้าน ครับผม เนี่ยฮะ
โอ้โห
ครับ
ยิ่งใหญ่เหมือนเหมือนแบบ
โอ้นี่เป็นห้องพระเหรอ
ห้องพระครับแต่แต่หลายคนจะผิดหวังนิดนึงนึกว่ามาแล้วจะเห็นมีแบบ
อืมอืม
ตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรเต็มๆนะฮะคือห้องพระที่ดีคือต้องสะอาด
เออ
ไม่สกปรก
ค่ะ
แล้วก็พระ สิ่งสำคัญที่สุดคือพระประธานต้องมี
เดี๋ยวนะ
ประธานหมายถึงนิ่งสงบ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียง
อันนี้คือเสียง
เออ
สวดมนต์
เดี๋ยวนะ
เปิดเอาไว้เหรอ
เดี๋ยวนะ อยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ไง นี่อันนี้อยู่ตรงตรงดอกบัวนี่ปะคะ
ใช่ครับดอกบัวนี้เป็นลำโพงสวดมนต์ครับเออ
ใช่ดอกบัว
ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่ๆทำบ้านหรือทำห้องพระนะครับสำคัญที่สุดต้องมีพระประธานนั่งนิ่งนั่งนิ่งหมายความว่าฐานจะต้องไม่โยก
ค่ะ
ฐานพระจะต้องนิ่งนั่นหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ
ไม่ล้มไม่คลอนประมาณนั้น
เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนหน่อย
ครับ ได้ครับ
อันนี้คือห้องนอนนะฮะ
อันนี้เป็นห้องของหลานครับ
เฮ้ย
ตกใจ
ตกใจหมดนึกว่าหลานมาทำอะไรในนี้โอ้โห
เนี่ ย
แน่
จะมาอยู่ทำไม
ใครอ่ะ
เล่นเอาซะเราหลอนเลยโอ้โห
เกลียดอ่ะ
นี่ห้องนี่ห้องของคุณริวเหรอ
อันนี้ห้องหลานครับหลานครับผม
อ๋อนี่ห้องหลานนะ
เออ
เพื่อ
โอ้โหพี่ตกใจเลย ครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปดูเลยโอ้เมื่อกี้ตกใจ
เออ
ตกใจสิ
นึกว่าหลานแอบแอบทำอะไรครับผม
เออไอ
อันนี้คือเตียงนอนทำไมต้องมีกระจกอยู่ข้างบน
เอ่อโดยปกตินะฮะหลักฮวงจุ้ยจะไม่มีกระจกในห้องนอนเพราะหนึ่งสามีภรรยาจะเลิกกัน
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผู้หญิงนอนแล้วไม่แต่งหน้ากระจกอยู่ใกล้ตัวมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายเห็นและพิจารณาได้ง่ายดูทุกวันอ๋อแฟนเราไม่แต่งหน้าไม่สวยเลย
อืม
จนไปเจอคนแต่งหน้าแล้วสวยเขาก็อาจมีโอกาส
อืม
มีไหมห้องคุณมีกระจกไหม
ไปชอบคนอื่น
ไม่มีสักบาทเดี๋ยวทางนี้จะปิดห้องมืดด้วย
เพราะฉะนั้น คนจีนคนจีนจึงไม่นิยมมีกระจกอยู่ในห้องนอน
เออ
อืม
นะครับเต่ามีความหมายคือให้นอนและอายุยืน
อืม
อ๋อ
ก็คือให้ไร้เรื่องสุขภาพที่ไม่ดี
อ๋อ
ก็คือให้หลับแล้วดีเพราะว่าเนื่องด้วยหัวนอนผมไปชนกับบันได
อืม
ตามหลักฮวงจุ้ยคือหัวนอนหันไปตรงบันไดไม่ดีเพราะคนเดินข้ามหัวเพราะฉะนั้นผมเลยแก้ด้วยการเอาเต่ามาวาง บางคนอาจจะถามว่าทำไมผมไม่นอนทิศนี้เพราะว่าเนื่องด้วยว่าทิศนี้คือตะวันตก
อืม
การจัดห้องนอนที่ดีนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ควรระวังที่สุดถ้าพี่หนุ่มจะทำบ้านห้ามหัวนอนหันทางตะวันตกโดยเด็ดขาด
แต่ถ้าหากว่า
อืม
แต่ถ้าหากว่ามันต้องนอนหรือมันปรับไม่ได้นะครับในหลักฮวงจุ้ยเขาก็จะแก้ด้วยการเอาเต่าสัญลักษณ์เต่าสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับอายุยืนไปตั้งอยู่รอบบ้าน
ต้องนอน
อืม
นะครับหรือหาภาพมงคลมาติดอยู่บนหัวเตียงเพื่อ อวยพรให้คนนั้นน่ะอายุยืนเป็นการแก้เคล็ด
อืม
มีสักรูปไหมครับ
นะครับ
อะไรนะ
ต้องไปหาเองแล้วอันนี้
ครับผม
<laughs> ไปหาไป
อย่า
ที่
หา
ครับ
ตะวันตกพอดีเลย
เรามีแต่จะให้เขาไม่ใช่ให้เขามาให้เรา
ใช่คุณน่ะจะมาให้อะไร
ครับผม
เราต้องให้เขาเอาคุณอาร์ตเอามา
เราอะ เขาเป็นคนจิตใจดี
เออ
นี่ต้องบอกเลยว่าผมมาติดตามรายการมาโดยตลอดเป็น
ฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากได้มาก
ต้อง
เพราะ
วันนี้มาแล้ว
ได้
ว่าเป็นสัญลักษณ์ของรายการนี้เลย
ใช่
ถูกต้องครับ
เพราะผมติดตามมากี่ อี พี จะต้องเห็นอันนี้
ถูกค่ะ
อ่า
ตลอดเลย
อันนี้ตั้งแต่เรา
ครับ
นี่นะฮะ
ยังไม่มีลูกไม่มีสามีก็อยู่
ตั้งแต่เบบี
ขอบคุณครับ
กับเรา
อัน
ขอบคุณมาก
อันนี้ชุดเครื่องนอนโตโต้ให้คุณในเรื่องของการหลับสบาย
ครับ
อืม
นอนแล้วอบอุ่น
ค่ะ
ครับ
มอบให้คุณริวเลยครับ
อืม
ขอบคุณมากครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่อยากได้มากเพราะดูรายการมาโดยตลอด
ครับนี่นะฮะ นี่แหละฮะวันนี้ได้แล้ว
แล้วรู้สึกเลยว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ของรายการเลยเพราะอยู่คู่กันมานานมาก
อ่า
ใช่
ครับ
เลย
ค่ะนาน
ครับผม
ครับ
จริง
อ้าวนะฮะวันนี้ก็ได้รู้จักเรื่องราวคุณริวเยอะแยะมากมาย
คุณริวเนาะ
ครับ
เลยมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมหน่อยไหมฮะ
ค่ะ
คือถ้าสิ่งที่จะให้ฝากนะครับสติกับปัญญาเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรมีในปัจจุบันจะมีความเชื่ออะไรก็ตามที่มันหลากหลายก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาด้วยสติและปัญญาด้วยแต่ไม่ใช่เอาสิ่งเหล่านี้งมงายจนถึงขนาดที่ว่าเราไม่สามารถยืนด้วยบนความคิดตัวเองสองแข้งสองขาตัวเองได้ทำอะไรก็ต้องคอยถามหมอดูอย่างเดียวอย่างนั้นชีวิตคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณเอาดวงชะตาทั้งหมดไปฝากไว้กับปากคนอื่นไม่ใช่ชีวิตคุณเองนะครับ
อืม อ่าโอเค
อืม
วันนี้ขอบคุณคุณริวมากครับ
ขอบคุณครับ
นะค
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับเอาเวลาหมดแล้วนะฮะคุณโอเชิญครับ
ะ ค่ะกลับมาพบกันที่ไทยครัวได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้าวันนี้แบบเรื่องราวดีๆมันอิ่ม
อ่ะ ใช่ได้
ครับ
เอม
อิ่มเอมไหม
ความรู้มากมายเลยนะเออเอาไปใช้ได้
จริง
อืมอืม
เยอะ
นะคะอ่ะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นใครสวัสดีค่
นะ อ่ะ สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับสวัสดีครับ
ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ